ก็สามารถที่จะล้มแล้วก็จะลุกเอง เห็นไหมครับ โอเค อ่า เล่นได้ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F D Y ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับ เราจะไปเล่นทางน้ำกันนะครับผม อันนี้เป็น surfboard นะครับผม นี่นะครับ ตัวลำนะครับมีขนาด สี่สิบสอง เซนนะครับผม นี่นะครับของที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีตัวขาตั้งนะครับ วาง surfboard นะครับผม แล้วก็ตัว surfboard กับตุ๊กตาชุดไฟอะไรนี่มาพร้อมนะครับ มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ เป็นแบตสองเซลล์นะครับผม แล้วก็ที่ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ตัวรีโมท รีโมทใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ รีโมทใช้ถ่านสี่ก้อน ใส่ตรงกลางสอง แล้วก็ข้างๆอีกอย่างละหนึ่งนะครับ รีโมทจะเป็นทรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เวลาเล่นแล้วก็อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรับ trim นะครับ trim ขวา trim ซ้ายนะครับผม trim ที่หางเสือนะครับ โอเคครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น speed high low นะครับ ตรงนี้เป็นคันเร่ง สามารถถอยหลังได้นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับผม ลงไปเล่นในน้ำกันนะครับ โอเคครับผม ที่อ่าสวนอาหารนะครับ มีดีนะครับผม บึงมีดีครับ ไปครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราก็จะมาลองนะครับผม surfboard นะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ ไซส์ก็ประมาณ สี่สิบสอง เซนนะครับผม อ่า รีโมทนะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับผม สี่ก้อน ใส่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ หนึ่งก้อน แล้วก็ตรงนี้ สองก้อนนะครับ เขาออกแบบรีโมทมาให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเดินหน้าถอยหลัง อันนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เห็นไหมครับ ก็คือเหมือนเล่นเรือทั่วไปเลยครับผม เหมือนเล่นเรือทั่วไปเลย แล้วก็มีปรับ trim อันนี้ปรับ trim อันนี้ปรับเร็วปรับช้านะครับ เท่านี้เองครับผม เดี๋ยวลองลงน้ำดูนะครับ แต่อันนี้ผมปรับแต่งเพิ่มนะครับ ของเดิมของเขาเนี่ยมันก็เล่นได้ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเลี้ยวแล้วมีคลื่น แล้วถ้าเล่นในที่ที่มีคลื่นหรือมีน้ำ อ่า ที่มันกระเพื่อมนะครับ ตัวลำคว่ำไปเงี้ย เขาจะงัดกลับขึ้นมาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยนะครับ เพิ่มจุดศูนย์ถ่วงด้านล่างนะครับ ทำให้เขาสามารถลุกเองเวลาเขาล้ม เดี๋ยวดูนะฮะ เวลาจะเล่นนะครับ ก็ลงน้ำเลย มา มาใกล้เลยเนาะ เวลาจะเล่นนะครับ ก็ลงน้ำ เดี๋ยวสะพานไฟเขาทำงานก็จะสามารถเร่งได้ อู้
อืม
อู้
อืม
อู้
อืม
<laughs>
โคตรเร็วแล้วจับไม่ทัน
เย้ นี่นะครับ ตอนแรกนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาล้มอย่างเงี้ย เขาจะแช่อยู่อย่างนี้เลย แต่นี่คือผมปรับแต่งแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะล้มแล้วก็จะลุกเอง เห็นไหมครับ โอเค อ่า เล่นได้ อ๋อ
<chuckles>
มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผม เหมือนจริง เหมือนจริง
<chuckles> แตะมือหน่อยเหรอ อืม
เล่นแบบว่าช้าๆ ชิวๆนะครับพวกนี้ เล่นแนว scale scale อ๋อ เบาได้เร่งได้ อันนี้คือเลี้ยวเลี้ยวน้อยเลี้ยวเยอะได้ด้วยนะครับ เพราะเป็น servo นะครับผม เป็น servo แบบที่เราเล่นทั่วไปเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นระบบดึงด้วยมอเตอร์นะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าเร่งถ้าเร่งแรงเขาก็จะยกหน้าอ๋อ
โอ้
แรงได้นะ
โคตรเร็ว <laughs>
ไม่ใช่แรงไม่ได้
ดังได้แต่จะลง
โอ้ ลำนี้สนุกเฟี้ยว
แล้วก็เราสามารถปรับ trim ได้ ถ้าเกิดว่าเวลาเราเร่งตรงแล้วเรารู้สึกว่าเขากินเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเนี่ย เราก็ trim เอา
โอ๊ย ไปไม่ทัน <chuckles>
อ่าเห็นว่าเขาคืนเองนะครับ เห็นนะไม่ต้องกลัว
อ๋อวะ
<chuckles>
อ่า ก็สวยดีนะ
ไหนเอาซิ่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ว้า <chuckles>
อ๋อเนี่ยล้มปุ๊บเขาก็ตั้งเองนะ <laughs> อ่าล้มก็ตั้งเองไม่เป็นไรครับ โอเค แต่ถ้าแบบว่าเล่นสวยงามก็เนี่ยประมาณเนี้ย speed ประมาณเนี้ยกำลังดีครับ
<chuckles> แตะมือกันหน่อย
โอเคครับผมก็สวยดีครับ เท่ดีครับ นี่ครับ surfboard ครับผมแหมโอเคครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆ หลังจากเล่นเสร็จนะครับผมนี่ครับ เราก็ดูแลตัวลำนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือช่องใส่แบตเตอรี่นะครับผม อ่า เราก็เปิดนะครับ เปิดมาปึ๊บนี่ครับ เขาจะมีกันน้ำเข้าให้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับผม แต่ว่าตอนเราเล่นเนี่ยมันไม่มีทางกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ อ่า นี่นะครับ จะมียางเห็นไหมครับ ยางรอบนี้เลย เพื่อกันน้ำเข้า นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อเราเล่นเสร็จนะครับ เราควรจะต้องดูแลตัวลำนะครับ ไขตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เขาทนทนเล่นได้นานๆนะครับ ไม่พังไวนะครับ ไขตรงนี้นะครับผม เอาน็อตออกแล้วก็ค่อยๆจับขาเขาดึงไปมาซ้ายขวาจะเปิดได้ไหมครับ เปิดตรงนี้มานะครับ แล้วก็ไล่น้ำออก หรือถ้าเกิดว่าเรามี ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ ให้ใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ฉีดบริเวณมอเตอร์ มอเตอร์จะไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ฉีดไปบริเวณ servo นะครับ ให้ซึมเข้าไปเพื่อไล่น้ำไล่ความชื้น ไม่งั้นวงจรข้างในพังนะครับ servo พังจะเลี้ยวไม่ได้นะครับผม มอเตอร์ถ้าสนิมกินมากๆนะครับ ก็จะพังในที่สุดนะครับผม ก็จะเล่นไม่ได้ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้จะดูแลเขาได้นานนะครับ นะครับ เล่นเสร็จปุ๊บ เปิดแล้วก็ไล่น้ำออกไป แค่นี้เองครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ขาประกอบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเอาไว้วางนะครับ วางตัวลำ อ่า นี่นะครับ ก็สวยงามนะครับ เท่ๆดีนะครับผม อันนี้เล่นชิวๆนะครับ ไม่ได้เล่นซิ่งนะครับผม อารมณ์สไตล์แบบเล่นสเกลมีคนนะครับผม เห็นไหมครับผม ยางรองกันน้ำนะครับ มีทุกจุดนะครับผม ทั้งฝาที่ใส่แบตนะครับ แล้วก็ฝาที่วางนี่นะครับ surfer นะครับ วางคนเซิร์ฟนะครับผม โอเคครับ กันได้ระดับหนึ่งครับผม แต่ยังไงก็ต้องมีน้ำเข้านะครับ เป็นปกติเพราะเราเล่นในน้ำนะครับ สนุกกันไปครับผม คนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับเพื่อนๆ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ